นี่ครับผม เอาขุดพ้อมันแล้วมันก็ค่อยๆทยอยออกมา <coughs> ตายก่อนพอดี เรียบร้อยครับผม ครับพี่น้องผม ตกปลาหาอยู่หากินครับ มื้อนี้เซียนก๊อฟชวนมาขุดปลาไหลครับผม ครับ สระนี่เป็นสระเซียนก๊อฟนะครับ น้ำแห้งขลอครับผม เดี๋ยวสิมาหาขุดปลาไหลเบิ่ง เซียนก๊อฟว่ามีฮูปลาไหลครับ เซียนก๊อฟมาเบิ่งก่อนแล้ว มีฮูอยู่นี่สองฮู แล้วก็ฮูอื่นคาดว่าน่าสิมีคือกันครับผม มื้อนี้ขาตั้งกล้องบ่ได้เอามา <laughs> อาจจะบ่ค่อยได้ถ่ายเบิ่งปานใดครับผม เดี๋ยวเฮาสิทำการขุดอ้อมๆอ้อมๆ แล้วก็เบิ่งปลาไหลกันครับผม สิมีแต้มบ่มื้อนี้ ตัวบักจกขุดร่องเป็นอ้อม เป็นร่องอ้อมนะ เดี๋ยวเตรียมไล่ถัง ฮูเอี่ยนนี่ครับ
เออ นี่ฮูเอี่ยนนี่ เอานะ
เฮ้ย เมื่อยครับผม จนสั่น เฮ้ย ขุดลงไปพักหนึ่งครับผม ไม่เป็นพักหนึ่งนะ จนเมื่อยแล้วนี่ นี่ครับ
เสียงส
เห็นเอี่ยนน้อยตัวหนึ่งอยู่นี่ จับดูครับ มันสิไปแล้วฮะ นี่ นี่ เบิ่งตัวนี้ก่อนนี่ เอี่ยนน้อยตัวหนึ่งครับผม
โอ้ย ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ซ้ำขี้เดือนนี่แหละ โอ้ ตายตายตาย เมื่อยเด้ ขุดร่องมาเห็นอีกตัวหนึ่งครับผม โอ้ย เมื่อย เมื่อยหนีหรอกครับ
เฮ้ย อย่าหนีไม่เฮ้ย มันตันแล้ว
ฮะ
มันตันแล้ว
งานนี้มันเข้ามากไหมหรือออกข้างนอกวะ โอ้ย ดีฮะ เห็น
ซึม
เห็นแต่หัวจุลูครับผม ดึงขึ้นอยู่บ่วะ แสดงว่ามันฮูตันเลยเนาะ
เออ
ตัวนี้ตัวงาม ตัวนี้ตัวงามครับผม เห็นหัว งัดหัวมันเลย
ขึ้นมา
ขึ้นมาแล้วไหมเฮ้ย นี่ครับ เห็นแต่หัวปูรูอยู่ <laughs> มันไม่ยอมขึ้นมาครับ เฮ้ย เอามันขึ้นมา ดิกมันได้ ดิก โอ้ บ่ขึ้นครับผม ขุด <laughs> ว้า อยู่โคตรลึกเลย <laughs> เพียงแอวครับผม ขุดลงไปส่วนที่พ้อแต่ละตัว ขึ้นมา ขุดเอา เดี๋ยวให้มันขึ้นมาละ มันเจ็บ จี้มือขึ้นมาละ กลับเลย ปล่อยมันขึ้นมาแล้วนะ มันปล่อยมันขึ้นมาเองฮะ เสียมงัดมัน มันสักตัวแล้วบ่ครับ
โอ้ ขนาดเสียมยังโยมบ่ลง
โอ้ เลี้ยวไปเลี้ยวมา เฮ้ย <laughs> อ๋อ
โอ้ จนแข็งดิ
มันไปอยู่จังได๋ ของมันคืออยู่ลึกตายมันแท้
จนฮอดดินตับควายเว้ย
โอ้ ว้า แล้วมันยังบ่ขึ้นมาอยู่
ขึ้นมาเยอะ
เอายากเลยเฮ้ย
มา
ดึงขึ้นมา ตายก่อนพอดี เรียบร้อยครับผม สัวสิหาพ้อครับ สัวสิขึ้นมาได้ แต้มสองครับผม ตัวยังงามเลย เซียนก๊อฟพามาเล่นงานหนักครับผม เบิ่งครับ หัวตะขุดอ้อม <laughs> โอ้ นี่ครับ เอาตัวใดเอี่ยน ตัวงามตัวหนึ่ง แล้วก็ตัวน้อยๆ ส่ำขี้กระเดือนละสองตัวครับผม ผมก็ได้ส่ำนี้แหละ หลังจากที่นี่ก็หาไล่เก็บนำฮูครับผม นี่ ตัวงามอีกตัวหนึ่งครับผม ออกมา ออกมา
มา
นี่ครับผม เอาขุดพ้อมันแล้วมันก็ค่อยๆ ทยอยออกมา <laughs> ตัวที่สองครับ ตัวสวยๆ แต่ว่าตัวน้อยได้มาหลายเติบแล้ว นี่ครับผม
ตายคน
เฮ้ย ยังเมื่อย เรียบร้อยครับพี่น้องผม โอ้ย เกือบมันตาย เฮ้ย เบิ่งครับสภาพ นี่ครับ ได้เอี่ยนตัวงามสองตัว นอกนั้นก็ที่แต่เอี่ยนน้อย เบิ่งครับ ขุดจนมุ่นอีหลี โอ้ย บ่คุ้มเลยมื้อนี้ มื้อนี้เป็นอีกมื้อหนึ่งที่ใส่แฮงใส่พลังหลายๆ ครับผม ขุดเอี่ยนกับเซียนก๊อฟสองคน ลุมบักไง สุดยอดเลย โคตรเมื่อยเลย เอี่ยนนี่บ่คู่แข่วกันดอกครับ เดี๋ยวมาเบิ่งเอี่ยน นี่ครับผม ตัวงามเนี่ยสองตัว แล้วก็นอกนั้นก็ส่ำขี้กระเดือนนี่แหละ เอี่ยนบ่หลายครับ บ่คู่แข่วกันดอก เดี๋ยวเอี่ยนทั้งเบิดนี่สิเอาให้เซียนก๊อฟครับ ผมบ่เอาดอก มันพอกระเทินโพด <laughs> เอาให้เซียนก๊อฟไปเฮ็ดกินซะ มื้อนี้ก็เมื่อยแล้วครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม